สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราทั้งนี้ราคาทองที่แม่สินอัปเดตราคานะคะเป็นเพียงช่วงเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะส่วนค่ากำเหน็จห้าร้อยบาทนะคะเป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ไปรับชมกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยหก บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สี่พันหก บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันสิบสาม บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อยสิบสาม บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบห้า บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ